เศรษฐาทวีสินประกาศวันแรก ในการรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีบอกว่า จะฟื้นฟูระบบนิติรัฐนิติธรรมไทย ให้เกิดความเท่าเทียม พอประกาศเสร็จ ทักษิณชินวัตรยังอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจไม่เข้าคุกแม้แต่วันเดียวมันสวนทางกับการดำเนินการระบบนิติรัฐเท่าเทียม ถ้าระบบนิติรัฐแข็งแรงไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เมื่อทำผิดกฎหมายคุณต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมที่เท่าเทียมและเป็นธรรม แต่วันนี้ทักษิณชินวัตร กำลังใช้ระบบยุติธรรมมาฟอกคดีคอร์รัปชันของตัวเอง คุณใช้ระบบกระบวนการนิติธรรมนิติรัฐมาฟอกความผิดที่คุณโกงประเทศไป มูลค่าความเสียหายที่โกงไปมีมูลค่าอย่างมาก คุณใช้ระบบนี้มาฟอกความผิดของตัวเอง เพราะว่าคุณติดคุกปลอมติดคุกทิพย์ สิ่งที่รัฐทำคือมองข้ามเสียงของพี่น้องประชาชน มันทำให้พี่น้องประชาชนต้องออกมาเหนื่อยอีกครั้งด้วยการชุมนุมในวันนี้ ไม่ใช่เสียงแค่พี่น้องประชาชนที่ทักท้วงคนทั้งประเทศ สื่อมวลชนนักวิชาการทั้งหลายเขาตั้งคำถามเรื่องนี้ ตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้ ตั้งคำถามเกี่ยวกับความไม่ชอบมาพากล สิ่งที่คุณเอื้ออำนวย สิ่งที่คุณ ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ทำการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ใช้ตำแหน่งหน้าที่ไปในทางที่ส่อเอื้อประโยชน์ให้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งมันชัดเจนว่าคุณใช้ตำแหน่งหน้าที่เอื้อกับทักษิณชินวัตร คุณไม่กล้าที่จะจัดการทักษิณชินวัตรเพราะทักษิณชินวัตรมีอำนาจเหนือรัฐบาลคุณใช่ไหม อุ๊งอิ๊งแพทองธารมีอำนาจเหนือรัฐบาลเศรษฐาใช่ไหม เศรษฐาทวีสินบอกว่า มีคนเพียง 1% ที่ได้มาเรียนวปอ.หลักสูตรวปอ.ที่สถาบันพระปกเกล้า เป็นพวกมีอภิสิทธิ์ชน ไปพูดเหมือนบอกว่า คนมาเรียนเหล่านี้มาเพื่อ connection ทางธุรกิจพิเศษหรือ connection ทางผลประโยชน์อื่นพิเศษ มันไม่มีความเป็นธรรมเพราะพวกคุณแค่ 1% นี่ 15 กันยา 2566 เศรษฐาทวีสินไปพูดเรื่องนี้ คน 1% เป็นพวก VIP ของประเทศ 1 ธันวาคม 2566 อุ๊งอิ๊งพาคณะเพื่อนๆของอุ๊งอิ๊งเปิดหลักสูตรพิเศษ ยิ่งกว่า VVIP อีกพี่น้อง ทักษิณชินวัตรไม่เคารพสร้างหลุมดำพวกเราจึงไม่มั่นใจ ว่าต่อไปคุณจะไม่โกง พฤติกรรมในอดีตมันสะท้อนว่าเชื่อปากทักษิณไม่ได้ ทักษิณบอกจะนำคนทั้งประเทศนำคนพี่น้องเสื้อแดงเดินจากอีสานเข้ากรุงเทพแล้วทักษิณทำไหม ทักษิณบอกจะมาสู้กับพี่น้องคนเสื้อแดงทำไหม ทักษิณบอกว่าจะกลับประเทศกี่ครั้งทำไหม ทักษิณบอกว่าจะยอมรับกระบวนการยุติธรรมกลับมาเข้าคุกแล้วออกไปจะเลี้ยงหลานไม่ยุ่งเกี่ยวการเมืองตอนนี้ทักษิณเข้าคุกไหม พฤติกรรมทักษิณ มันสวนทางกับสิ่งที่ทำ เพิ่งเข้ามา ก็ทำให้กระบวนการยุติธรรมไทยล้มเหลวไปแล้ว สั่นคลอนไปแล้ว แล้วถ้าอยู่ต่อไปเรื่อยๆ จากช่องว่างอิทธิพลที่คุณใช้อยู่ณปัจจุบัน กระบวนการตุลาการของประเทศไทยจะไม่ล้มเหลวต่อไปอย่างนั้นหรือทักษิณชินวัตร ดังนั้นสิ่งที่พี่น้องคปท.ออกมาเรียกร้องวันนี้คือ การดำรงไว้ซึ่งกระบวนการยุติธรรมไทย การดำรงไว้ซึ่งหลักนิติรัฐของไทย ไม่ใช่เรื่องแพ้หรือชนะ เราอาจจะทำไปเรื่อยๆส่งเสียงไปเรื่อยๆชัยชนะไม่ได้อยู่ที่ทักษิณติดหรือไม่ติดแต่ชัยชนะของพี่น้อง คือระบบนิติรัฐอยู่ในร่องในรอย ระบบนิติรัฐไทยมีความเข้มแข็งมันเป็นชัยชนะของประเทศพี่น้องครับ มันเป็นชัยชนะของประเทศ ระบบนิติรัฐต้องบังคับเท่าเทียมกับพี่น้องประชาชนทุกคน แต่วันนี้ระบบนิติรัฐถูกเว้นวรรคให้กับทักษิณเพียงคนเดียว ส่งเสียงของพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุด กระจายเสียงของพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดคปท.เป็นแค่ด่านหน้าคปท.เป็นแค่ด่านหน้าในการส่งเสียงเท่านั้น อังคารที่จะถึงว่าจะชวนพี่น้องเข้าไปหาเศรษฐาในทำเนียบหน่อย เขาประชุมครม.วันอังคารนี้ว่าจะเดินข้ามคลอง ไปหาเศรษฐาทวีสินที่ทำเนียบพี่น้องไปไม่ไปครับ ที่จริงวันอาทิตย์ต้องไปโรงพยาบาล วันอังคารมาทำเนียบนะ นี่คือสโลแกนคปท.แต่พรุ่งนี้วันอาทิตย์เดี๋ยวก่อนยังอยู่หลายอาทิตย์ยังไงได้ไปโรงพยาบาลตำรวจแน่ไม่ต้องห่วง วันอังคารไปทำเนียบไหนๆก็อยู่สะพานชมัยก็ต้องไปเยี่ยมกันหน่อยไปส่งเสียงไปหากันหน่อยไปถามเศรษฐาดูหน่อย วันพุธเราจะไปขอกินกาแฟกับ ผู้ตรวจการแผ่นดิน ไปในฐานะพี่น้องประชาชนกัลยาณมิตรที่ดีกับผู้ตรวจการ ตอนนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินถูกปลักปำจากกรมราชทัณฑ์ เขาบอกว่าผู้ตรวจการแผ่นดินเข้าไปอยู่บนชั้น 14 องค์กรเดียวสามารถเข้าไปอยู่ในชั้น 14 ได้ เคยผ่านมาแล้ว ได้เข้าไปตรวจในห้อง พิเศษที่มีทักษิณชินวัตรอยู่จริงหรือไม่